สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอามื้อนี้ หลังจากเฮา ทำการเอาหญ้าเอาค่าแล้วต้นไม้เฮาอาจจะกระทบกระเทือนเงาเงาๆนะจังหน่อย เฮามาฟื้นฟูต้นไม้ให้ฟื้นตัวได้เร็วด้วยปุ๋ยสูตรนี้นะครับพี่น้อง อ่ะก็จะฟื้นตัวก็เบิ่งสภาพต้นไม้เจ้าก็มันเหงาจังเลย นะพี่น้องเหงาหลาย เหงาแห้ง หมู่บ้านก็โรยปูนขาวขาเสื้อมาให้แล้ว นี่พี่น้องเหงาวะ คือว่าเหงาเนาะต้องเหงาละ เอาเป็นยังไงคะนี่คือต่ำลงต่ำลง อ่ะ ปุ๋ยสูตรนี้นะครับพี่น้อง เป็นปุ๋ยน้ำหมักมูลสัตว์นะครับพี่น้องหมักจากขี้งัว นะครับนอกจากจะมีขี้งัวแล้วยังมีรำข้าวมีจุลินทรีย์ต่างๆ นะครับพี่น้องอยู่ในนี่นะครับพี่น้องก็คือ ปุ๋ยที่ขวัญใจชาวทุ่ง เฮ็ดขึ้นมาแล้วถือน้ำฝนตกลงใส่นั่นเองจะมีขี้วัวขี้ไก่ แล้วก็จุลินทรีย์ต่างๆแล้วก็รำข้าวนะครับพี่น้องเอามาหมักกับน้ำจนได้เป็น สีน้ำตาลดำสีน้ำตาลแดงเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวให้พี่น้องมาเบิ่ง อ่ะจะได้สีนี่นะพี่น้องนะ นะครับจะได้สีนี่เนี่ย จะเป็นออกสีน้ำตาลแดงๆจังหน่อย นะครับเนื่องจากว่าผสม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเข้าไปน้ำนะครับ ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเข้าไปน้ำ เนี่ยใส่ตัวพระเอกของเฮาเข้าไปนะครับประกอบกับน้ำขี้งัวนะครับ เฮามาปล่อยให้มันตกตะกอนนะครับตกตะกอนโดนเท่าได้ยิ่งดีจะได้น้ำสี อ่าน้ำตาลใสนะครับน้ำตาลแดงใสนะครับพี่น้องนะครับ บานี้มักไว้จะขึ้นสำหรับน้ำขี้งัวปกติเขามักไว้แค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็เอาไปใส่ได้ แต่ขวัญใจชาวทุ่งจะขึ้นแล้วไม่รู้นะครับที่กิ่งโดนเท่าได้ยิ่งดีเพราะว่าแร่ธาตุอยู่ในมูลงัวในมูลสัตว์ในมูลไก่ ในลำเขานะครับ จะละลายออกมาได้ มาก นะครับแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์กับพืชจะละลายออกมาได้หลายมันอยู่ในน้ำนี่แหละน้องพี่น้องเนาะนะครับ นะครับซึ่งจากการวิเคราะห์วิจัยของ กรมวิชาการเพื่อก็บอกว่าในน้ำหมักมูลวัวหรือน้ำหมักมูลสัตว์นะครับพี่น้อง จะมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมอยู่ประมาณหนึ่งเศษๆนะครับพี่น้อง ก็เหมาะที่จะเอาไปเป็น ปุ๋ยสำหรับแก้พืชใบเหลืองฟื้นฟูต้นในช่วงระยะแรกๆได้เป็นอย่างดีนะครับโดยจะใส่ลดลงดินก็ได้หรือจะฉีดพ่นก็ได้ แต่ทางที่ดีลดลงดินจะดีกว่าพี่น้องนะครับ น้ำหมักมูลวัวหรือน้ำหมักมูลสัตว์เนี่ย ดีก็ปุ๋ยคอกที่เป็นผงแบบใดก็คือ สามารถลดพืชได้ทั่วถึงเช่นปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักพอ ปุ๋ยขี้งัวหนึ่งกิโลกรัมนะครับพี่น้อง หมักกับน้ำ นะครับหมักกับน้ำได้ สิบลิตรนะครับพี่น้อง ปุ๋ยขี้งัวหนึ่งกิโลหมักกับน้ำได้สิบลิตรนะครับน้ำสิบลิตรเมื่อมันเมื่อเขาได้น้ำมันหมักขี้งัวมาสิบลิตรแล้วแล้ว เขาจะผสมน้ำได้ถึง ร้อยลิตรเลยนะครับพี่น้อง นะครับ จะผสมน้ำได้ถึงร้อยลิตรเลยนั่นก็หมายถึงว่าเขาจะมีน้ำหมักหลายขึ้นถ้าปุ๋ยขี้งัวหนึ่งกิโลนะครับเอาไปใส่โดยตรงเลยก็ ว่านรอบๆส่งเอ่อรอบๆต้นไม้ก็อาจจะได้ต้นหนึ่งสองต้นเบิดไปแต่เขามาหมักเป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักจากมูลสัตว์นี่ จะเท่าไรปริมาณปุ๋ยหลายขึ้นแล้วก็ใส่ได้ทั่วถึงขึ้นนะครับธาตุอาหารนะครับก็สูสีกันนะครับพี่น้อง อ่าก็เพียงแต่ว่ามันบ่มีอินทรีย์วัตถุไปปรับปรุงดินเท่านั้นนะครับพี่น้องเพราะว่าเขาลดลงดินนะครับ นะครับลดลงดินนะครับถ้าใส่ขี้งัว อ่าปุ๋ยคอกแบบเป็นผงๆเลยเขาก็จะได้อินทรีย์วัตถุปรับปรุงดินไปในตัวน้ำเฮ็ดให้ดินร่วนซุยแต่ตัวนี้ก็ร่วนอยู่อาจจะบ่สู่ตัวนั้นนะครับพี่น้องอ่ะมันก็ดีไปคนละแบบเนาะ นะครับ อัตราการใส่ใส่จะได้บัดนี้นะครับพี่น้อง น้ำเปล่าสิบลิตร ต่อน้ำหมักมูลวัวหนึ่งลิตรหรือน้ำหมักจากมูลสัตว์นี่หนึ่งลิตรก็คือสิบต่อหนึ่งนะครับ ถ้าน้ำสิบลิตรเขาก็จะใส่น้ำอันนี้หนึ่งลิตรนะครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวขวัญใจชาวทุ่งจะ ผสมบัดนี้ เห็นบ่ล่ะอ่ะ นี่ก็คือปริมาณหนึ่งลิตรนะครับอยู่นี่ตวงมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้สิบลิตรนะครับ อืมอืมคือจะปีนซะนะ อ่ะนะครับได้สิบลิตรนะ กล่องเขาก็จะปิดจะได้ดอกแล้วก็เอาผสมแล้วในนี้เลย เมื่อผสมได้แล้วนะครับจะได้สีนี้นะครับเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับจะบ่เข้มคือจังตัวแรกนะครับนี่ตัวนี้เข้มนะครับ ตัวนี้สีน้ำตาลอ่อนนะครับจะได้ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็เอาไปลดต้นไม้เลยโดยลดลงดินรอบๆโคนต้นนะครับบริเวณที่หากเขาอยู่นั่นแหละนะครับพี่น้อง อ่ะใส่เลยบัดนี้ ส่วนตัวนี้ก็ขึ้นไว้คือเก่าเนาะ ปิด สีซอยฟื้นฟูให้ต้นตั้งตัวเร็วนะครับ ทำให้ต้นพืชตั้งตัวได้เร็วนะครับถ้าเป็นต้นไม้ที่กำลังพักฟื้น อาจจะพักฟื้นจากภัยธรรมชาติไฟไหม้น้ำท่วมรถเหยียบ งัวแลนพา <laughs> นะครับ งัวแลนพาเนี่ยมันบ่พาเสือมันต้องกินไปแล้ว <laughs> นะครับก็สามารถฟื้นฟูได้เลยอ่ะ อ่ะส่งให้เข้ากันเจ้าน้อยพี่น้องจะได้น้ำสีน้ำตาลอ่อนๆนะสีน้ำซ่าเนี่ยว่าเถอะเนี่ยเหมาะเลยเนี่ย อ่ารถบ่พี่น้อง นี่ละเนี่ยทั้งรถทั้งใบทั้งอันนี้ละนะครับ รถทั้งใบทั้งต้นทั้งอันนี่ละได้เบิดเลย เห็นบ่ล่ะ กล้องกระดับแล้ว อ่ะนี่จะลดลงนี่ ลดใบน้ำก็ได้บ่เป็นหยังนะครับไม่เป็นไร เพราะว่ามันเจือจางแล้ว อ่ะพ่อให้เบิ่งพ่อเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะนะครับ น้ำหมักจากมูลสัตว์นะครับพี่น้องกรรมวิธีการหมักก็บ่ยากนะครับ พี่น้องได้มูลสัตว์ที่ตากแห้งนะครับ มูลสัตว์ที่ตากแห้งแล้วหรือผ่านการหมักแล้วเด้อ เอาหมักให้มันย่อยดีซะก่อนบ่แม่นตกเปะมาแล้วมาเฮ็ดน้ำหมักเลยเด้อ อยู่เฮือนบ่ได้แม่ใหญ่ดาได้เหม็นนะครับ ต้องผ่านการ หมัก นะครับมูลสัตว์นั้นต้องหมักสลายดีแล้ว หรือตากแห้งดีแล้วนะครับพี่น้องจังเอามาหมักนะครับ อัตราการหมักก็คือมูลสัตว์หนึ่งกิโล ต่อน้ำยี่สิบลิตรหรือสิบลิตรก็ได้พี่น้องต้องการความเข้มข้นนะครับ หมักไปผ่านผู้อยากใส่เร็วก็แค่มือหนึ่งสองมือนะครับผู้บ่ท่านอยากใส่เร็วก็อาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้นะครับ โดยการเอา ขี้งัวหรือมูลสัตว์นั่นใส่ในถุงผ้าเขียวผ้าแงงเขียวหรือแงงสีฟ้าเนี่ย แล้วก็มัดปากให้แน่นแล้วก็จุ่มลงไปเพราะว่ายามเขายกขึ้นเขาจะบ่ได้กองยากว่าเถอะ อ่าขาบ่มีอีหลีก็เทลงไปใส่เลยก็ได้บาดยามสิใส่เขาจังกองเอา นะครับน้ำที่ได้ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะนะครับจะประมาณนี้นะครับ บาดนี้พี่น้องอยากปรุงอยากแต่งอยากเสริมจะได้กะแล้วแต่พี่น้องจะหาใส่ลงไปผู้บางท่านก็มี อี เอ็ม กับฟาดลงไปน้ำ ผู้ลางคนใส่สังเคราะห์แสงเอาไว้เพื่อลดกลิ่น เสริมไนโตรเจนมาใส่กับสังเคราะห์แสงใส่ลงไปน้ำก็ได้นะครับ หรือถ้ามักได้จังซี่แล้วนะครับพี่น้องอยากจะเพิ่มประสิทธิภาพจริงๆอ่าโอ้ยไนโตรเจนยังหน่อยธาตุอาหารบ่เท่าไรเว้ยว่าซั่น พี่น้องอยากเพิ่มจริงๆก็ไปซื้อปุ๋ยเกรดนะครับปุ๋ยเกรดไอ้สีเขียวๆนั่นแหละนะครับ หลายยี่ห้ออยู่อาจจะเป็นสูตรยี่สิบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด ยี่สิบเจ็ด ห้า ห้ายังก็ว่าไป นะครับเอามาผสมนะครับโดยในอัตรา ปุ๋ยน้ำน้ำหมักมูลสัตว์นี่ยี่สิบลิตร ต่อปุ๋ยเขียวหนึ่งห่อนะครับหนึ่งกิโลนะครับพี่น้องจะได้น้ำหมักสูตรเข้มข้นอุดมไปด้วยแร่ธาตุบัดนี้เฮาก็มาใส่นะครับ อัตราการใส่นะครับพี่น้อง อัตราการใส่ก็บอกไปแล้วก็คือสิบต่อหนึ่งนะครับสิบลิตร ต่อน้ำเอ่อ น้ำสิบลิตรต่อ น้ำหมักหนึ่งลิตรนะครับพี่น้องน้ำสิบลิตรต่อน้ำหมักหนึ่งลิตรจะฉีดพ่นก็ได้เป็นยังจังใส่หลายแท้บ่ตายบ่เศร้าทุ่งว่าซั่นแต่เก่าคือว่าน้ำหมักใส่หลายบ่ได้เป็นกรดเป็นเกล็ด น้ำหมักมูลสัตว์นะครับพี่น้องจากการทดสอบแล้วไม่เป็นกรดนะครับ จะมีความเป็นด่างอ่อนๆประมาณ แปด เก้านะครับพี่น้องนะครับประมาณแปดเก้าขึ้นอยู่กับ ประเภทของมูลสัตว์ขึ้นอยู่กับอ่า อย่างก็ล่ะมูลสัตว์จะแห้งจะเก่าจะไม่จะย่อยสลายได้ที่สำใดนะครับ <laughs> ถ้าเอาตกเปะลงมามาหมักแล้วเนี่ยอาจจะเป็นกรดนะครับ แต่ถ้าเป็นมูลสัตว์เก่าๆที่ผ่านการหมักการย่อยการตากแห้งดีแล้วนะครับ จะเป็นเป็นด่างอ่อนๆนะครับ ค่าความเป็นกรดอยู่ที่ประมาณแปดเก้านะครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นด่างนะครับฉะนั้นการที่ใส่หลายจึงบ่มีผลว่าจะต้องย่านด่างไอ้ย่านในกรดในน้ำหมักเขานี่ ไปกัดเคลือบผิวใบยังนะครับ อ่าถ้าจะสั่นใส่เพียวๆได้บ่โดยบ่ต้องผสมน้ำ อ่าถ้าจะใส่เพียวๆนะครับบ่แนะนำอีกละเนื่องจากว่าในมูลสัตว์อ่านะครับแรกๆอาจจะมีไนโตรเจนหรือแอมโมเนียอยู่ในปริมาณสูงนะครับถ้าหากไปใส่จะเฮ็ดให้พืช จังได้ล่ะได้รับ ไนโตรเจนสูงเกินไป บ้านเฮาเอิ้นว่ามันแค้นมันสมัครบ่สมัครไนโตรเจนนะครับอาจจะเฮ็ดให้ใบเหลืองได้ นะครับพี่น้องฉะนั้นก็ ต้องใส่ตามที่เขาทดลองเขาวิเคราะห์วิจัยมาเรียบร้อยว่าใส่เท่านี้แบบนี้จังได้ผลนะครับผู้ลางคนล้านลื่นคู่ล้านลื่นพูดนำเสนอ <laughs> ย่านจะบ่งามแล้วฟาดใส่ฟาดใส่ยุบโอ้ยสวยก็มีนะครับอ่ะเป็นปุ๋ยอีกสูตรหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เฮ็ดง่ายๆนะครับมาขอให้พี่น้องมีปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก นะครับใส่ได้เลย นอกจากปุ๋ยคอกแล้วเอาปุ๋ยหมักมาเฮ็ดเป็นน้ำหมักเนี่ยบ่ได้เฮือนครับปุ๋ยหมักที่พี่น้องหมักจนย่อยเป็นผงสีดำเรียบร้อยกลายเป็นอินทรีย์วัตถุเรียบร้อย ก็สามารถเอามาหมักได้คือกันนะครับนอกจากมูลงัวมูลไก่แล้วมูลค้างคาวก็เอามาเฮ็ดได้นะครับ ว่าง่ายคือทุกๆขี้ว่าเถอะเอามาเฮ็ดปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักได้นะครับแต่ที่แนะนำอยู่นี่ก็คือปุ๋ยคอกบ้านเฮาดีที่สุด นะครับ ปุ๋ยคอกมูลสัตว์นะครับพี่น้องอย่าไปเอามูลคนเนี่ย <laughs> ผสมน้ำมันสิจักได้สิเกิดขึ้นแล้ว <laughs> นะครับ อ่ะคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงแค่นี้สักก่อนนะครับขวัญใจชาวทุ่งลดเพื่อฟื้นฟูต้นนะครับบางเทื่อเฮาเอาหญ้าเอาค่าเฮาเอาหุ่นเอาหยังใหม่ๆอ่าเพื่อนๆได้รับการกระทบกระเทือนอาจจะเงาจะซีดจะเหลือง นะครับสูตรนี้สำหรับกระตุ้นการเจริญเติบโตของยอดของใบกระตุ้นการเกิดรากได้ดี นะครับพี่น้อง เหมาะสำหรับเร่งการเจริญเติบโตของพืชในระยะแรกๆหรือการฟื้นฟูพืชหลังจาก สภาพสภาวะวิกฤตเช่นอาจจะน้ำท่วมไฟไหม้ตกต้นไม้ข้วยส้น <laughs> ฟื้นฟูได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาคลิปนี้คงจะเท่านี้ก็เนาะพี่น้องนะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆจังพ้อกันใหม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับจะได้นำสาระดีๆมาฝากพี่น้องเมื่อนี้ได้ปุ๋ยน้ำหมักมูลวัวมาฝากพี่ฝากน้องพร้อมกับวิธีการนำไปใส่นะครับพี่น้องนะครับส่วนได้ผลจะได้นั่นฮัจังมาเบิงติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะเอาคลิปนี้เท่านี้ก็พี่น้อง สวัสดีครับบ่เหม็นเด้อพี่น้องเด้อบ่เหม็นเด้อนะครับพี่น้อง หลายท่านบอกว่าน้ำหมักขี้นี่มันต้องเหม็นล่ะแต่แต่อันนี้บ่เหม็นนะครับเป็นหยังจังบ่เหม็น เฮาใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปนำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยจะไปกินก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับในกระบวนการหมักแน่นอนแหละย่อมจะเกิดก๊าซเหม็นก๊าซไข่เน่า ตัวที่จะกำจัดก๊าซไข่เน่าได้ดีก็ไม่มีอะไรเกิน สังเคราะห์แสง photosynthetic bacteria purple bacteria เนาะพี่น้องเนาะอ่ะล่าแล้วพยังลายอีกอยู่สมัยใหญ่ว่า จะมันมักเว้าซะ <laughs> อ่ะเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ